สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับที่เข้ามารับชมนะครับผม มื้อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็ เอาครืนใหญ่มาให้ชมเนาะครับผม เป็นงานสั่งมาเนาะครับผม สำหรับครืนใหญ่ตัวนี้ก็หมายความว่าเป็นครืนตีเนาะครับผม บ่วงเจ็ดนิ้ว ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นบ่วงเจ็ดนิ้วมาเนาะครับผมจำนวนสิบห้าหลัก ที่จริงแล้วผมก็เฮ็ดเป็นบ่วงเจ็ดนิ้วอยู่แล้วเนาะครับผมเพิ่นก็สั่งเข้ามาพอดี ใช้เอ็นเบอร์ร้อยห้าสิบเฮ็ดต่อปลาย พี อี ระบบห่วงล็อกขาอัตโนมัติเนาะครับผมเป็นห่วงทองแดง น้ำหนักเบา เวลาติดแล้วมันห่วงมันจะบีบเสือกไว้ถอยเนาะครับผม อ่าวิธีใช้งานเนาะครับผมก็ใช้ง่าย ตั้งตรงๆเลยครับเวลาปักครับผมบ่ต้องเอียงบ่ต้องหยังครับผมรอรับปะทะอย่างเดียวครับผม ปะทะเข่าขาข้อปีกเนาะครับผม ส่วนลักก็เป็นลักสแตนเลสเนาะครับผมขนาดสามมิลยาวสิบเอ็ดนิ้วเนาะครับผม หนึ่งชุดก็จะมีสิบห้าลักสามสิบบ่วงเนาะครับผม ราคากับแปดร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งเก็บปลายทางเนาะครับจะได้ตามวิดีโอนี้เลยครับผมลังเก็บกับแข็งแรงออกแบบมาให้อย่างดีเนาะครับผม ส่วนลังเก็บขอบลังเก็บจะเป็นเอ็นเบอร์สี่ร้อยเนาะครับผม อ่า การถักตัวหนอนก็เป็นเอ็นเบอร์ร้อยห้าสิบ ยิบขอบด้วยสาย พี อี เนาะครับผมใส่ทนๆใส่โดนๆนะครับผมถ้าเกิดว่าครืนใหญ่มันพังแล้วก็เอาลังเก็บไปใส่กับครืนน้อยได้นะครับผม ส่วนลังเก็บใส่ทนใส่นานแน่นอนครับผม ส่วนครืนเนาะครับผมออกแบบมาสำหรับปะทะโดยตรงเนาะครับผม ปะทะเข่าข้อขาปีกเนาะครับผมอันนี้ใส่งานง่ายๆตั้งตรงๆรับได้ครับผม ปักได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับผมขอแค่ให้ปักแน่นก็พอครับผมบ่ต้องเอียงเนาะ อ่าเป็นครืนที่ออกแบบมาแบบให้สมบูรณ์แบบเนาะครับผมให้เหมาะกับผู้ใช้งานสายปะทะโดยตรงเนาะครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับผม ถ้าผู้ใดสนใจ อ่าอยากได้ไปใช้งานก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม ไปชมภาพนิ่งกันครับผมขอบคุณครับ